ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวย เนาะ ก็ผ่านไปแล้วสำหรับรางวัลที่ออกเนาะออกมาได้ยังไงเจ็ดศูนย์ศูนย์ ข้างล่างห้าหนึ่งเนาะ ห้าหนึ่งก็เพิ่งจะออกไปไม่กี่งวดเอง อ่าก็เป็นว่า สูตรผิดพลาดหลายสูตรนะครับบางสูตรก็เข้านะครับเสียดายสูตรสิบหน่วย นิดหนึ่งนะ ไม่เป็นไรสู้กันใหม่นะครับอ่าใครยัง ไหวสู้ต่อเนาะ มีเข้ามีหลุดอย่างนี้แหละสูตร ก็ฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปเนาะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคน มาว่ากันใหม่สู้กันต่อเนาะ วันนี้แนะนำสูตรสิบหน่วยบนนะสิบหน่วยบนของเรางวดที่แล้วก็ พลาดไปไม่กี่สูตรเท่านั้นเองนะเสียดายมาก แต่ว่าตัวเลขมันก็ มันมีเจ็ดศูนย์อะแต่เพียงแต่ว่ามัน มันออกศูนย์ศูนย์เนาะ อ่าน่าเสียดายน่าจะออกศูนย์ศูนย์เจ็ดนี้ก็ยังพอได้มั่งเนาะ อ่ะว่ากันใหม่ สูตร ระยะยาวก็ยังเดินอยู่นะครับระยะยาว เพียงแต่ว่าเราใช้สูตรระยะกลางๆมาตัดมันก็พลาดไปเหมือนกัน อ่ะ วันนี้ก็ลอง ใช้สูตรระยะยาว แล้วก็ใช้สูตรระยะ สั้นสามตัวที่ยังไม่พลาดเนี่ย มาตัดอีกทีหนึ่ง นะครับ สูตรแรก ตัวเลขห้าตัวนะ เจ็ดแปดเก้าหนึ่งห้า สูตรที่สอง สอง สาม สี่ ห้า หกสูตรเรียงตัว สูตรที่สาม สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ สูตรที่สี่ หนึ่ง สอง ห้าหนึ่ง สอง สี่ ห้า เก้า สูตรที่ห้า สี่ หก แปด หนึ่ง สอง อ่า สูตรที่เจ็ดนี่ใช้ตัวเลข เลขคู่คี่นะ วันนี้ได้เลขคู่งวดที่แล้วก็เลขคู่เหมือนกันนะตรงนี้ เพียงแต่ว่างวดที่แล้วเป็น หกศูนย์สองหรือยังไงนี่เนี่ยประมาณนี้เนาะ ประมาณเลขศูนย์ ก็วันนี้สองหกแปด จับชุดถ้าสูตรไม่พลาดนะครับสิบหกกุมภาพันธ์ ถ้าสูตรไม่พลาดนะวันนี้น่าจะมานะมั่นใจเลย นะมีแปด สอง สอง แปด สอง เก้า เก้า สอง ห้า แปด แปด ห้า เก้า หก หก เก้า แปด สี่ สี่ แปด ตัวที่แอดวงนี่มาจากไหนก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะ มาบอกกล่าวกันเนาะ ก็ให้ดูตัวที่วงไว้น่าสนใจยังไง ก็คือเขาชนเลขหลักหน่วย นะครับหลักหน่วยบน ชนสามตัวสี่ห้าหกนะวันนี้ชนสามตัว สี่ห้าหกนี่แหละเห็นปะ งวดที่แล้วน่าเสียดายมากเลยหลักหน่วย ชนศูนย์กับหนึ่งยังเอาไม่ได้ เพราะว่าหลักสิบมันไม่ชอบเลขศูนย์นะ อ่าไม่ชอบเลขศูนย์หลักสิบ แต่หลักหน่วยนี่ชอบอยู่มีศูนย์กับหนึ่งนะแต่เล็งไปที่เลขหนึ่ง อ่ะวันนี้สี่ห้าหก บอกกันตรงๆเลยชอบสี่กับห้า หกไม่ชอบ แต่ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ก็เป็นเพียง ความชอบส่วนตัวบอกกล่าวกันให้ทราบแค่นั้นเองเนาะ อ่ะ ใครจะนำไปใช้งานสูตรก็หยุดแล้วก็แคปหน้าจอเอากันแล้วกันนะ อันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนแล้วกันนะครับ นำสูตรนำตัวเลขไปใช้งานก่อน หรือไป เป็นข้อมูลไว้ก่อน นะครับ